สวนเพลินจิตครับพี่น้องสวนเพลินจิตแพนบีครับ ตรงนี้บ่อนัดก็ไม่เคยมานะครับ นี่ครับ สวยงามเนาะนี่ครับโอ้โห สุดว้าวจริงๆ สร้างสวนอยู่ริมทางรถไฟครับ เหลือเชื่อเนาะนี่ครับเพิ่นกาใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหสวยจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิตของบ่อนัทนะครับที่ได้มาเห็นครับ โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆ ว้าว นี่ครับพี่น้องก็เป็นม่องมาออกกำลังกายอยู่หิมทางรถไฟครับ งามเพิงนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทก็จะขอพาทุกคน มาชมสวนสวยเนาะอยู่ริมทางรถไฟครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านขวาก็เป็นรางรถไฟครับตรงหน้าก็เป็นมองมาออกกำลังกายครับ โอ้โห สวยจริงๆออกแบบได้อย่างลงโตอย่างเก๋ไก๋ครับนี่ครับ ตรงกลางก็เป็นต้นไม้ก็ไม่ตัดทิ้งนะครับก็ ทำเป็นรูเนาะนี่ครับ ทำหลังคาแล้วก็ทำเป็นรูให้ต้นไม้ขึ้นไปเติบโตได้นะครับ โอ้โหสวยสวยสวย อันนี้ต้นอะไรเอ่ยอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะนี่ครับ โอเคเราเดินมาทางนี้กันดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นย่านเพลินจิตนะครับ ความยาวนี้ก็คิดว่าน่าจะ เกือบ สองถึงสาม กิโลเนาะหอดพูนนะครับ จากมองที่ผมย่างไปพูนนะครับ ไปตรงหน้าเป็นอะไรเอ่ย <laughs> นี่ครับก็มีก๊อกน้ำครับนี่ครับมีก๊อกน้ำ เป็นที่มาออกกำลังกายเนาะในช่วงค่ำๆครับ ปูพื้นอย่างสวยงามครับ ด้านข้างก็เป็นรั้วเหล็กเป็นรั้วเหล็กสีเขียวนะครับ กันเขตไว้เนาะนี่ครับป้องกันอุบัติเหตุป้องกันอันตรายนะครับ เออแปลกเนาะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นำมา สร้างสวนสาธารณะนำมาเอ็ดมองออกกำลังกาย ในช่วงเช้ายามแลงนะครับ ด้านข้างต้นอะไรเอ่ยต้นสีเขียวๆนี่ครับ ดอกสีเหลืองๆนะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำ ก็มีน้ำดื่มนะครับ ก็มีน้ำดื่มฟรีมาออกกำลังกายแล้วก็มีน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มฟรีเนาะนี่ครับพี่น้อง เป็นห้องน้ำนะครับ นี่อันนี้เป็นห้องน้ำชายด้านนี้นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆนี่ครับ ลมเย็นใจๆครับพี่น้องนี่ครับ เอ๊ด้านตรงหน้าของบ่อนัดนี้เป็นถนนอะไรเอ่ย ฟ้าตีโทหอดปูนครับ ยาวจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ มาเดินมาวิ่งหนึ่งรอบก็ได้หลายกิโลได้เหงื่อนะครับ นี่ครับ พื้นมุมนี้ก็สวยงามครับสับหลายครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ บี ที เอส เพลินจิตนะครับ ออกมาจาก บี ที เอส เพลินจิตเดินมาก็ไม่เกิน สองร้อยเมตรก็เจอเลยครับ ก็เปิดตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ปิดสี่ทุ่มครับ นี่ครับ เปิดบริการตีห้าปิดสี่ทุ่มครับ สวนเพลินจิตนะครับ ส่วนนี้ก็ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับนี่ครับ ก็ต้องอายุสามเดือนขึ้นไปเด้อก็เอามาได้ครับ เข้ามาแล้วก็มีกล้องครับมีกล้อง รักษาความปลอดภัยเนาะนี่ครับ ก็ร่มรื่นนะครับทุกคนสวยงามนะครับ สุดยอดไอเดียนี่ครับ ด้านขวาเป็นรางรถไฟครับ ก็ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นรถไฟ รุ่นเก่าเนาะ ตอนนี้เมืองไทยก็กำลังสร้างรถไฟความเร็วสูง สร้างรถไฟรางคู่ครับ แต่ของเก่าก็ยังรักษาไว้ครับ ของเก่าก็มีค่านะครับ รถไฟรุ่นเก่าก็มีค่าถือว่าก็ ยังรักษาไว้เนาะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้มาเดินทางท่องเที่ยวนะครับ เอาไว้ ขนส่งเข้าส่งของนะครับ ส่งสินค้านะครับ รถไฟไทยก็มีมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ รัชกาลที่ห้าของไทยนะครับ ก็หลายร้อยปีครับ แต่เมืองไทยก็ยังรักษาไว้ครับ สร้างใหม่ก็ยังรักษาของเก่าครับนี่ครับตรงไปก็จะเป็นห้องฟิตเนสครับ ตรงไปเป็นห้องฟิตเนสนะครับ เก้าร้อยเมตร โอ้โห สวยจริงๆ แต่บ่าวนัทคงไม่เดินจนสุดนะครับเพราะว่าไกลซะเหลือเกิน <laughs> ตอนท้ายคลิปนี้ก็เป็นตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงแดดร้อนเปรี้ยงๆครับ พอดีนั่ง บี ที เอส ผ่านมาเห็นครับก็เลยมาถ่ายทำคลิปนี้ ดังนั้นข้อมูลการบรรยายก็ไม่มีให้อีกแล้วเช่นเคยเด้อ <laughs> โอ้โหสวยๆ เวลาที่เหมาะในการออกกำลังกายก็คือช่วงเช้าเด้อครับพี่น้องช่วงเช้ากับยามแลงเด้อ แต่ตอนเที่ยงแบบนี้ก็ไม่ควรมานะครับ <laughs> ระวังเป็น heat stroke เนาะ มันฮ้อนแห้งครับช่วงนี้ครับ บ่าวนัทขอเข้าร่มแป๊บครับไม่ไหวไม่ไหวมันร้อน <laughs> โอ้โหสวยจริงๆครับ โอเคนะพี่น้องขอเดินกลับคืนนะครับเพราะว่าถ้าตรงไปด้านหน้าก็คงเป็นกิโลนะครับไม่ไหว แต่สวยงามมากครับ แต่ตรงหน้านี้สายไฟก็ยังไม่เอาลงดินนะครับ ตามซอยก็ บางซอยก็เริ่มเอาลงนะครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็ เอาสายไฟลงใต้ดินเนาะ โดยเฉพาะ เส้นหลักๆนะครับ แต่ตามตอกซอกซอยก็ บางซอยก็ยังไม่เอาลงบางซอยก็เริ่มเอาลงแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับคิดว่าไม่เกินสิบปีครับ กรุงเทพมหานครก็ ต้องกลายเป็นเมืองไร้สายไฟไร้สายสื่อสาร เป็นเมืองแห่งต้นไม้นะครับ เข้าไปมองเลอหรือว่าไปที่ใดก็เขียวขจีนะครับ อย่างเช่นยานพร้อมพงษ์ครับ ตอนนี้คนถ่ายคลิป <laughs> เริ่มร้อนครับเริ่มหอบ <laughs> เหงื่อไหลใครย้อย กว่าจะได้เงินในแต่ละคลิปเนาะ <laughs> ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน <laughs> โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนครับ นี่ครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับท้องฟ้าก็สดใสครับท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วก็มีเมฆขาวครับ ด้านพ้นก็เป็นพวกโรงแรมเนาะนะครับเป็นโรงแรมครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นโนเบิลครับ โนเบิล ค่อยยังชั่ว มาอยู่ตรงร่ม <laughs> ร่มอย่างจอยๆ <laughs> รับรองมาตรงนี้มีความปลอดภัยนะครับมีกล้องรักษาความปลอดภัยและก็มีคุณพี่รปภก็มาตรวจตาเกือบทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ เข้ามาออกกำลังกายเข้ามาย่างตรงนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ สวนเพลินจิตแผน B ถ้ามีแผน B ก็ต้องมีแผน A เนาะ แล้วแผน A อยู่ตรงไหนเอ่ยถ้า เอฟ ซี มีข้อมูลก็บอกบรรทัดด้วยเด้อ สวนเพสวนเพลินจิตแผน A เพราะว่าตรงนี้เป็นแผน B ครับ แต่ก็คิดว่า ส่วนนี้เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ นำมาปรับปรุงนำมาสร้างสวนสาธารณะ ก็ต้องฮ้องว่าสวนตามแนวยาวเนาะสวนตามแนวยาว สวนแนวยาวครับสวนแนวยาวตามรางรถไฟนะครับ โอ้โห สวยงามเหลือเกินนี่ครับ แต่ห้ามนำรถเข้ามานะครับห้ามนำยานพาหนะเข้ามาขี่ในสวนนี้นะครับแต่สัตว์เลี้ยงก็เอามาได้แต่เราก็ต้องลงทะเบียนนะครับ ถ้า เอฟ ซี เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลเด้อว่า ถ้านำน้องหมามาแล้วจะทำอย่างไรนะครับ ลงทะเบียนอย่างไรนะครับ โอ้โห ร้อนจริงๆโอ้โห มาถ่ายคลิปตอนเที่ยง <laughs> เดือนหน้าก็จะเป็นงานบุญบั้งไฟนะครับเดือนหน้าบ่าวนัดก็จะไปงานบุญบั้งไฟอยู่ที่ยโสธรเด้อวันที่ สิบเจ็ด สิบแปดครับ บั้งไฟยโสธร แต่ก็จะตรงกันกับบั้งไฟตะไลล้านของ บ้านกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเนาะ บ่าวนัทก็ขอบ่นหน่อยนะครับว่า เมืองไทยนี้ จัดงานไม่ประสานกันเลยบ่เนาะเพราะว่า ถ้าเรื่องบั้งไฟมีชื่อเสียงโด่งดังก็ต้องยโสธร ถ้าบั้งไฟตะไลก็ต้องบ้านกุดวาครับ แทนที่จะจัดให้เหลื่อมวันกันเนาะ นักท่องเที่ยวก็จะได้ไปทั้งสองที่นะครับ แต่ปีนี้ก็จะชนกันครับ ดังนั้นบ่าวนัทก็ต้องเลือกไปที่บั้งไฟยโสธรนะครับ แต่วันจูดก็คงต้องไปที่กุดว่าครับไปชมบั้งไฟ ตะไลล้านครับ โอ้โห พูดไปพูดมาก็เหนื่อยนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนี้คือสวนเพลินจิตแพนบีนะครับ เป็นสวนแนวยาว ตามรางรถไฟครับ สวนเพลินจิตแพนบีครับ แล้วแพน เอ อยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> โอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย